สวัสดีครับ ภาคค่ำแล้วนะครับนี่ฟุตบอลไทยลีก1ฟังกันด่วนๆแบบทันอกทันใจเลยนะครับขณะนี้เวลา 3:37 น.ครับ ตาหนึ่งก็จ้องมองพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่นะ เราดูคู่ไฮไลท์ ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เรือใบสีฟ้าพบกับแชมป์เก่าลิเวอร์พูลนะครับ 5 ทุ่มครึ่งนะครับณขณะนี้ฟุตบอลไทยลีกก็จบลงไปแล้วครับวันนี้มีทั้งหมด4คู่โอ้โหมีแต่คู่ใหญ่ๆเลยครับเอามาไว้วันนี้นะครับ ก็เริ่มคู่แรกเลยนะครับ BG ปทุมนะครับ เปิดบ้าน True BG พบกับระยอง FC ผลปรากฏว่าแบ่งแต้มกันไป1คะแนนโอ้โหน่าเสียดายครับ นึกว่าอิชิจะคว้า3แต้ม ในนัดที่2ของพรีเมียร์ลีกให้กับตัวเองได้นะดันมาเสมอนะครับเสมอระยอง เป็น1-1แบบน่าเสียดายนะครับพลิกความคาดหมายน้อยนึงนะครับเจอระยองเก็บได้แค่แต้มเดียว คู่ที่2นะครับ40กิโล จาก True BG อยุธยายูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของราชบุรี FC ผลปรากฏว่าราชบุรี เป็นไปตามความเป้าหมายนะครับเอาชนะเจ้าบ้านไป3-1นะครับแบบสบายๆ ก็ขณะนี้ราชบุรีเนี่ย ขึ้นเป็นรองจ่าฝูงนะครับหลังจากเก็บชัยชนะนัดนี้ได้นะครับ ก็ทำให้คะแนนของราชบุรีเนี่ยมีอยู่22คะแนนนะครับตามหลังบุรีรัมย์ อยู่3คะแนนนะครับซึ่งราชบุรีเนี่ย แข่งเท่ากันกับบุรีรัมย์นะครับคือ10นัดนะครับราชบุรีเนี่ยมีนัดตกค้างกับสิงห์เชียงรายอยู่นะครับ1นัดนะครับ ส่วนอยุธยานะครับหลังจากแพ้ก็มีอยู่10คะแนนนะครับอยู่อันดับที่11นะครับที่เดิม แข่ง11ชนะ2เสมอ4แพ้5นะครับมีอยู่10คะแนนส่วนราชบุรีเนี่ย แข่ง10ชนะ7เสมอ1แพ้ไปซะ2นะครับน่าเสียดาย ก็มีอยู่22คะแนนไล่ จ่าฝูงอย่างบุรีรัมย์อยู่แค่3คะแนนเท่านั้นเองนะครับ ส่วนคู่แรกนะวนไปที่ BG นะครับ BG นี่อยู่อันดับที่5นะครับแข่ง11ชนะ5เสมอ3แพ้3มีอยู่18คะแนนนะครับแม่น่าเสียดายครับนัดนี้เสมอซะเนี่ย ผู้มาเยือนก็คือระยองนะครับอยู่อันดับที่8นะครับ แข่ง11ชนะ4เสมอ4แพ้3มีอยู่16คะแนนนะครับ น่าเสียดายครับหากว่า BG ปทุมชนะนัดนี้ได้ ก็จะ ทาบกับทางแบงคอกยูไนเต็ดเหนือการท่าเรือ เลยนะครับ ก็คือทั้งคู่นี่แหม่ก็สุดมันนะครับ พลาดท่าไปนิดเดียวนะครับ BG ปทุมนะครับ ในคู่ที่3นะครับ ไฮไลท์จะอยู่ที่นี่นะครับ ที่สิงห์ชลบุรีไดกินสเตเดียมนะครับ ฉลามชลนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแชมป์เก่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเอาชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปได้แล้วครับ4-2นะครับ เป็นทีมแรกนะครับที่ไม่นึกไม่ฝันว่าจะโค่นบุรีรัมย์ลงไปได้ในฤดูกาลนี้นะครับ ชนะไป4-2นี่ทำให้อันดับของชลบุรีนะครับ จากอยู่ที่ในโซนตกชั้นนะครับ เมื่อต้นฤดูกาลวิ่งขึ้นมาอยู่อันดับที่10แล้วครับเป็นไปตามเป้าหมายแล้วครับ เอาให้อยู่ ในช่วงนี้แหละครับ ที่1ถึงที่10อย่าให้หล่นไปถึงตรงนี้แล้วครับท็อป 10 เนี่ยขอให้มีฉลามชลครับเพื่ออะไรครับความเมามันมันจะได้เกิดบังเกิดในฟุตบอลไทยนะครับ หลังจากในปีนี้ ร่วมทศวรรษหลายๆสิบปีแล้วเมื่อวานเราได้เห็นบอล7สีนะครับ หมอนทองนะครับ กับอบจ.ชัยนาทนะครับคนล้นสนามนะโหยอมรับจิตใจคนจัดการแข่งขันจริงๆนะครับปล่อยให้แฟนบอลเข้าไป เต็มสนามเลยครับล้นขึ้นมาโอ้แอสตันวิลล่านำบอลหมัดไป2-0แล้วครับก็ เป็นไปตามความคาดหมายของวิลล่านะครับถ้าอยู่ในวิลล่าเนี่ยฟอร์มเขาจะดีนะครับวิลล่าปาร์คเนี่ยฟอร์มเขาจะดี แมตช์ที่แล้วเนี่ยออกทะเลไปนิดนึงนะแพ้ลิเวอร์พูลไป2-0นะครับ มาร์ติเนส หลุดส่งบอลให้กับซาร่ายิงในลูกแรกของลิเวอร์พูลเมื่ออาทิตย์ที่แล้วโอ้ยิงสวยครับยิงสวยทั้ง2ลูกนะครับลูกนี้สวยมากโอนาน่าครับยิง ประมาณ30หลาได้35หลาเกือบ40หลานะครับโอ้โห โอ้กรอบหน้ากรอบเขตโทษไม่35หลาประมาณ25หลานะฮะประมาณนี้ ซัดเข้าไปอย่างเน่งๆเลยครับ อ่ะวิลล่านำอยู่นะครับ 2-0 เอ๊ะตะกี้ไทยลีกเราถึงไหนแล้วครับ ก็ บุรีรัมย์นะครับบุรีรัมย์ ก็ประเดิมความพ่ายแพ้ในนัดแรกของฤดูกาลนะครับพ่ายแพ้กับชลบุรีไป4-2นะครับ แข่ง10ชนะ8เสมอ1แพ้1นะครับบุรีรัมย์นะครับมีอยู่25คะแนนนะครับ ทิ้งรองจ่าฝูงอย่างราชบุรีมาละนะนับเริ่มขึ้นมาละเหลือแค่3ช่องว่างแค่3คะแนนนะครับ ส่วนชลบุรีนะครับมาอยู่อันดับที่10นะครับแข่ง11ชนะ2เสมอ5แพ้4มีอยู่11แต้มนะครับแหมโค้ชเฮงมาดีเหลือเกินนะครับ อย่าทำตกชั้นอีกนะครับโค้ชเฮง เชื่อมือทางแอดมินช่องนี้เชื่อมือทางโค้ชเฮงนะครับว่า สามารถ ที่จะวางแผนคว้า3แต้มได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ช่วง2ฤดูกาลเนี่ยทำชลบุรีฉลามชลลงไปทัวร์ทั่วไทย อยู่1ฤดูกาลก็หวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นอีกนะครับกลับมาคำรบนี้ก็ แกมาเป็นโค้ชชั่วคราวนะครับแกบอกเลยว่าในวัย71ปีแล้วเป็นโค้ชชั่วคราวกำลังเฟ้นหาโค้ชที่มีฝีมือดี เข้ามาทำทีมแทนอยู่ก็เห็นใจครับเพราะว่า แกก็อยู่ในวงการมานานแล้วอยากจะอยู่เบื้องหลังมากกว่านะครับแต่ว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่น่าจะให้มากู้สถานการณ์ของฉลามชลนิดนึง หลังจากที่ โค้ชโจนะครับโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นทำผลงานได้ไม่เข้า เป้านะครับไม่ตามเป้าหมาย ก่อนหน้าโค้ชโจนะครับก็ธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลนะครับ ที่พาทีมขึ้นมา ในไทยลีก1นะครับก็ไปคุมทีมชาติ U23 ละ ก็สุดท้ายก็มาอยู่ที่โค้ชเฮงนะครับลองดูนะครับดูกันยาวๆนะครับสำหรับชลบุรี FC ฉลามชลนะครับ ดูนี่แมตช์ที่เจอกับ BG นะกลับมาแล้วมาอย่างนั้นนะฮะฟอร์มกลับมาแล้วไปคู่สุดท้ายนะครับที่แพทสเตเดียมนะครับ การท่าเรือต้อนรับการมาเยือนของแบงคอกยูไนเต็ดผลปรากฏว่าทำอะไรกันไม่ได้นะครับ no score นะครับ0-0 ส่งผลให้ทั้งคู่เนี่ยเก็บได้ทีมละ1คะแนนไม่เป็นไปตามเป้าหมายนะครับ ทำให้ เมื่อเช้านี้แอดมินพูดอยู่ว่าแบงคอกกับการท่าเรือน่าจะเสมอครับจะเสมอเท่าไหร่ไม่รู้แต่เสมอแน่ๆนะว่าเงี้ย ก็ไม่อยากให้เสมอนะอยากจะให้ลำหักลำโค่นกันไปเลยครับ แต่ว่าเมื่อกอดข้อกันเสมอก็ปล่อยให้กับราชบุรีนะวิ่งขึ้นไปแซงทั้งคู่เลยครับ แบงคอกนะครับหล่นลงมาอยู่ที่3นะครับมีอยู่21คะแนนนะครับแข่ง11ชนะ6เสมอ3แพ้2นะครับ อยู่อันดับที่3ของตาราง ตามด้วยการท่าเรือนะครับ มีอยู่20คะแนนนะครับแข่ง11ชนะ6เสมอ2แพ้3นะครับ อยู่อันดับที่4ของตารางนะครับณขณะนี้ครับ ส่วน BG ปทุมก็อยู่ที่5นะครับ นี่คือการแข่งขันทั้งหมดของวันนี้นะครับมีทั้งหมดอยู่4คู่นะครับ ถ้ารวมของเมื่อวานนี้ก็ ทั้งหมด ไม่ค้างคานะครับก็ ฝนฟ้าก็เป็นใจครับไม่ตกครับไม่ตกแบบ บ้าระห่ำเหมือนอาทิตย์ที่แล้ว พีทีประจวบเปิดบ้านเสมอกับลำพูนวอริเออร์ไป1-1ว่าราชันโคขาวมาดีครับเนี่ย สุโขทัยเสมอกับพลังการ1-1เชียงรายยูไนเต็ดเอาชนะสวาทแคทไป2-0อุทัยธานี เอาชนะเมืองทองไปได้3-1นะครับนี่คือรวมกันแล้วนะครับรวมกันทั้ง2วันแล้ว รวมวันนี้ก็ BG เสมอระยอง 1-1 อยุธยาแพ้กับราชบุรี 1-3 ชลบุรีเอาชนะแชมป์เก่าบุรีรัมย์ 4-2 แล้วก็การท่าเรือ เสมอกับแบงคอกยูไนเต็ดไป0-0นะครับ นั่นคือตารางคะแนนนะครับบุรีรัมย์ยังนำเป็นจ่าฝูงอยู่ถึงแม้ว่าจะแพ้นะครับมีอยู่25คะแนน ราชบุรีนะครับ22คะแนน แบงคอกยูไนเต็ด21คะแนนอยู่ที่3อยู่ที่อันดับที่4การท่าเรือ FC 20คะแนนตามด้วย BG ปทุมนะครับ18แต้มนะครับพีทีประจวบอยู่อันดับที่6นะครับ17แต้มตามด้วยเชียงรายยูไนเต็ดนะครับกวางซงมหาภัย มีอยู่16แต้มแล้วก็ ระยอง FC นะครับ16แต้มนะครับตามด้วยสุโขทัย FC นะครับอันดับที่9 11แต้ม ชลบุรีนะครับอันดับที่10มาแล้วนะครับ11แต้มนะครับ อันดับที่10อันดับที่11คืออยุธยายูไนเต็ด10แต้ม ตามด้วยอุทัยธานีนะครับ มี10แต้มนะครับเคลียร์เมืองทองลงไป <laughs> อยู่ในโซนสีส้มนะครับมี10แต้มนะครับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับแหมก็ เป็นไปอย่างเงี้ยจริงๆต้องไปศึกษาโอ้ไม่ต้องศึกษาอะไรแอดมินทำคลิปมาเมื่อปีที่แล้วนี่ไทยลีก2เป็นยังไง ก็คือไทยลีก2เนี่ยครับ เมืองทองถ้าจะสนใจนะครับไปทัวร์ทั่วไทยสักหนึ่งฤดูกาล ก็คือเขาเอาที่1ที่2ขึ้นชั้นอัตโนมัตินะครับส่วนที่3ถึงที่6เนี่ยไปเล่นเพย์ออฟหา อีกหนึ่งทีมซึ่งเป็นงานที่ลำบากนะครับแล้วก็ เดินทางทุกอาทิตย์นะครับไปทั่วไทยเลยนะครับ ก็ถ้าสนใจก็ลองดูนะครับสำหรับเมืองทองนะครับแอดมินเชียร์เมืองทองนะครับแอดมินเชียร์เมืองทองอยู่เมืองทองมาตั้งแต่ปี 2010 นะครับ ตั้งแต่ยุคธีรเทพวิโนไทยนะครับเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้แหละ พลังการ FC นะครับอยู่ในโซนตกชั้นนะครับอยู่8คะแนนนะครับ นครราชสีมา FC 7 คะแนนแล้วก็ตามด้วยลำพูนวอริเออร์7คะแนนนะครับหนทางยังอีกยาวไกลอย่าเพิ่งสรุปครับ ยังต้องรอหลังปีใหม่อีกนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับพอหอมปากหอมคอ ก็ณขณะนี้แอสตันวิลล่าก็ยังนำอยู่นะครับยังนำบอร์นมัธอยู่2-0นะครับ หมดครึ่งแรกแล้ว ยื้อทดเวลาไป7นาทีนะครับก็ ดูคร่าวๆแล้วแหมไม่น่าจะสู้แอสตันวิลล่าได้นะครับ อาวิโรล่ามาผิดแผงนิดนึงมาผิดแผงนิดนึงนะครับส่วนคือคู่อื่นๆนะครับคริสตัลพาเลสเนี่ยยังเสมอกับไบรตัน0-0นะครับเบรนท์ฟอร์ด ตามหลังนิวคาสเซิลอยู่0-1แล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์เสมออยู่นะครับเสมอกับลีดยูไนเต็ดไป1-1นะครับส่วนคู่ดึกนะครับรอ 23.30 นะครับแมนซีนะครับจะเปิดอิติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของหงแดง ลิเวอร์พูลนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ผลการแข่งขันแล้วก็รายละเอียดจะอยู่ในสไลด์ที่2นะครับครบเวอร์ด้วยดนตรี1นาทีอ่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ